ฮัลโหล พี่ใบครับ <laughs> กินอะไรอยู่เอ่ย
ไอติม ไอติม
ไอติมอะไรลูก
ไอติมหมีแพนด้า แขนหักเลย
แค่ทางแล้ว
ไอติม ไอติมหมีแพนด้าแขนหัก
ครับ อร่อยไหมครับ
ไอติมหมีแพนด้า แขนหัก หัวหักไง แม่ซื้อแบบแบบนี้
อืม อืม กัดหมดแล้วไง บาร์บี้ล่ะคะ บาร์บี้กินไอติมใช่ไหมคะ มีแพนด้ามีสีอะไรบ้างเอ่ย
มีสีดำมีสีขาว
อ๋อ มีสีดำ มีสีขาว มีแพนด้าชอบกินอะไรรู้ไหม
ชอบกินใบไผ่
ว้าว เก่งมากเลย พี่ใบรู้ด้วยว่าหมีแพนด้าเป็นใบไผ่อะไรคะลูก อืมอืม
ตอนเด็กๆพี่ไว้เคยฟังเพลงหมีแพนด้าน่ารักยังไงทำไมใครใครชอบหมีแพนด้า
อ๋อ เคยฟังใช่ไหม
อืม
มีแพนด้า ว้าว เย็นไหมเนี่ย <laughs>
ตั้งแต่คำใหญ่เล่นปากเลยคุยออกไป
เหรอ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูหน่อย ว้าว คนนี้ล่ะ อุ้ย อันนี้ก็กัดคำใหญ่มากเลยอะ อร่อยไหมคะ เย็น <laughs> นี่คืออาการเย็นใช่ไหม <laughs> บาร์บี้ บาร์บี้กินคำใหญ่มากอะ
ไม่รู้พี่ยืนฟังอยู่
โอ้ย อย่าเพิ่งคุย อย่าเพิ่งคุยมันกระเด็น <laughs> เวลาเรากินอะไรอยู่ในปากเราอย่าเพิ่งคุยถูกไหมคะ อ้าว อันนี้เข้าไปหมดแล้ว เอาพี่ใบบอกว่ายังไม่คุยไง เพราะพี่ใบอยู่ในของอยู่ในปากเต็มปากอยู่เลย ว้าว หมดละ เดี๋ยวไม้อ่ะ บาง บางช่วงอ่ะ เขามีให้ไปแลกไอศครีมได้ด้วยนะ ที่ ที่ไม้อ่ะ มันจะมี <coughs> เขาจะมีปักอะไรไว้สักอย่างแม่ขอดูหน่อย มีไหม รอบนี้มีชิงโชคอะไรไหม ว่างเปล่าไหม
ว่างเปล่า
ไม่มีที่ชิงโชคใช่ไหม
ไม่มีแหลมแหลม
อืม ต้องไปล้างมือแล้วนะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ อ่ะ พี่ไปไปล้างมือมา เนี่ยเห็นไหมเด็กๆ เวลากินอะไรเสร็จต้องรีบไปล้างมือเลยไป เดี๋ยวบาร์บี้ก็จะเสร็จเดี๋ยวจะตามไปล้างมือพี่ไบร์ทเนาะ อ่ะพี่ไบร์ทล้างมือเลยลูก เปิดเบาๆก็ได้ครับ
แต่ว่าพันพริกมันจะหักแล้ว
เช็ด เช็ดปากด้วยครับ เช็ดปากก่อนแล้วล้างมืออีกครั้ง เอามือนั้นน่ะมาเช็ดปากที่มันมีน้ำอ่ะ ไม่ต้อง อ่ะ ได้ อ่ะ บ้วนออกด้วย เพราะว่ามันจะมีเศษของความหวานอยู่ เอาบ้วนออก อืม อ่ะ ล้างอีกรอบไหมมือ อ่ะ บาร์บี้เดินมาเลยค่ะ มาล้างมือด้วยค่ะ อย่าเพิ่งเช็ดนะคะ ล้างก่อน ไหนโชว์มาดิ ไหนโชว์มาดูซิไม่ไม่โชว์ที่มือซิมือดำๆอ่ะ เออมามา โอเค วางตรงนั้นแหละเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไป อ่ะพี่ไว้เสร็จหรือยังครับ อ่ะบาร์บี้เร็วๆพี่ไว้เปิดน้ำรอแล้ว เร็วค่ะ อ่ะวางไว้เลยค่ะ วางตรงนั้นแหละ วางตรงนั้นเลย อ่ะมา พี่ไว้ปิดก่อนลูกปิดก่อน
อยากช่วยคน
เปลืองน้ำนะคะ เด็กๆห้ามเปิดน้ำทิ้งแบบนี้
แม่ครับหายแล้วเนี่ย
ครับครับลูก เท้าที่โดนเมื่อเช้าใช่ไหมบาร์บี้คะวิ่งมาค่ะ เดี๋ยวแม่จะเช็ดปากให้บาร์บี้ด้วย เปิดเบาๆให้น้องหน่อยลูก เปิดเบาๆ เปิดเบาๆเบาๆพออ่ะบาร์บี้คะ เบาๆ พี่ไบเบากว่านี้อีก มันเปลืองน้ำอ่ะเบาๆ อ่ะโอเคบาร์บี้นั่งลง บาร์บี้ใส่ ถูค่ะ ถูออกเห็นไหมมันดำๆอยู่เลย ถู ไปใส่รองเท้ามาบาร์บี้ ล้างเท้าด้วย ไปใส่รองเท้ามาแม่ล้างเท้าให้ ยังไม่ออกเลย หน้ายังมอมมอมแมมแมมอยู่เลย เป่าอยู่พี่ไว้พอครับ เด็กๆ อย่าเปิดน้ำทิ้งนะคะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นี่เห็นไหม ปิดค่ะ ปิด นี่คือการกระทำที่ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องปิด เพราะว่าอะไรพี่ไบร์ท มันสิ้นเปลืองไหม สิ้นเป็นพลังงานนะ พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้มันพี่เดินปงทุน
เออนั่นแหละต้องระวัง
ทำไมบาร์บี้ไม่ยอมหักตรงนี้ล่ะ
ต้องระวังถูกไหม อันนี้อ่ะเด็กโอเค วันนี้ได้กินอะไรนะเมื่อกี้ คุยก่อน
กินไอติม
อ่าต้องขอบคุณก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่
ครับ
อ่ะบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายยัง
ภาษาขอบคุณ
Thank you อ่ะสวัสดีครับด้วยครับ พี่บาย
ภาษาอีสานขอบคุณครับก็คือขอบคุณครับ
แล้วภาษาอังกฤษล่ะ
ภาษาอังกฤษว่า thank you
Thank you แล้วภาษาจีนล่ะ
ภาษาจีนไม่รู้
เชื่อเชื่อ
เชี่ยเสีย
อ่ะบาร์บี้หันมาสวัสดีค่ะด้วยบ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมกดติดตาม
ช่องบิ๊กไบค์กับบาร์บี้
ด้วยนะ
อย่าลืมกด subscribe ให้กับบิ๊กไบค์นะครับ บ๊ายบายกดกระดิ่งนะครับเอา
บ๊ายบา ยครับ ครับ
อะไรหล่น